มิสเตอร์ AsiaCare สวัสดีครับ ปัญหาอีกอย่างเลยนะครับ คือแอร์ไม่เย็นหรือแอร์ไม่มีความเย็นออกมานะครับสันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเกิดจากในส่วนของกรองแอร์อุดตัน หรือว่ามีคราบสิ่งสกปรกอุดตันที่กรองแอร์นะครับ ปัญหานี้นะครับแก้ไขได้โดยการตรวจเช็คกรองแอร์ได้ที่ตัวรถ หรือว่าจะนำเข้าศูนย์บริการหรืออู่ใกล้เคียง เพื่อทำการตรวจเช็คหรือล้างในส่วนของกรองแอร์นะครับ บางทีสิ่งสกปรกหรือคราบเชื้อราอะไรต่างๆเนี่ยครับมันอุดตันทำให้แอร์ไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ และอย่าลืมนะครับ ก่อนการเดินทางไกลหรือใช้งานรถยนต์ทั่วไป ให้ตรวจเช็คกรองแอร์หรืออุปกรณ์อะไหล่ต่างๆ ของตัวรถคุณให้พร้อมในการใช้งานอยู่เสมอ ฝากติดตามข้อมูลสาระดีๆ ได้ที่เพจ AsiaCare Warranty เพจ Facebook เลยนะครับ ขอบคุณครับ